สวัสดีฮะ ช่อง LateSleeper นะฮะ ก็มาตามนัดกันนะฮะสำหรับ มังกรนะฮะ DRAGONITE นะฮะ แล้วก็ยังมีชุด มากมายอีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชุดสำหรับตัวละครเองก็ดีนะ หรือว่าชุดสำหรับธีมคริสต์มาสอะไรต่างๆของโปเกมอนหลายๆตัวเลยเนาะ แต่วันนี้เรามาทำคลิป DRAGONITE ก่อนนะฮะ โอเค ไม่ลังเล อุ้ยกดผิดกดผิด นี่เลย โอเค ไปฮะ ต้องบอกว่า ต้องมาลุ้นอีกแล้วนะฮะว่า เราจะสามารถที่จะ ได้ เอ้ยเดี๋ยวลืมไปนะฮะทุกคนมันมีทริคอยู่นะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะ กด favorite ได้นะครับ น้องจะได้มาเป็นตัวแรกโอเค ตัวใหญ่มากเลยนะฮะ เวลากดเลือกเนี่ย หรือ random match อะไรเงี้ยมันจะได้แบบ เป็นตัวแรกแล้วจะได้กดทันนะครับ อันนี้ก็เป็นตาแรกของผมเลยนะครับผม estimate time 12 วินะฮะ ตอนนี้ก็ 15 วิไปแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยววาร์ปให้นะครับผม มาฮะ โอ้ชุบ เกือบไม่ทันเลย อันนี้ก็ save ไปก่อนนะครับ ดีไหม คงจะดีแหละเนาะนะครับ แล้วก็เป็นตัวเนี่ย มันก็ต้องแบบนี้แหละนะครับ ใช้ ulti บ่อยแน่นอนนะครับผม Buddy Barrier ต้องมานะครับ อันนี้ เราเป็นตัวตีไกลมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูแฮะ เอาออกดีกว่านะครับ ขอเป็น ถึกๆดีไหม มีสกอร์ชิลไปแล้วถึกๆแล้วใช่ไหมเอานี้ไปก่อนแล้วกันอยากเล่นแบบสายถึกนะฮะ โอเค มาจ้า โอ้โห ยุคนี้มันยุคของ Allrounder นะทุกคนนะ บอกเลยถ้าในทีมมีแบบ น้องมังคุดใช่ไหม น้องไคริว น้องลูคาริโอเนี่ย โอ้โห ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายแน่นอนนะครับ เอาละ ความประทับใจแรกในการเล่นนะฮะ อย่างแรกคือน้องนี่เลย มินิริว ทำนี่ก่อนเลยทำนี่ก่อนเลย ทำนี่ก่อนเลยนะครับ โอ้แล้วไปกับน้องมังคุดน่ารักมาก เลนนี้คือบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนี่จุกจุกแน่นอนนะฮะ แล้วดู stack ดิโคตรเท่อะ ได้2อันแล้ว โอ้โห Twister กับ Dragon Breath สินะ เดี๋ยว แล้วทำไมชื่อ skill ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยเนี่ย <laughs> บ้าบอที่สุด ตลกมาก เหมือนยังไม่เสร็จอ่ะไอ้อย่ามายุ่งนะ อย่าทำเพื่อนผม นี่แน่ ให้มันรู้ซะบ้างฮะ ฮะ ให้มันรู้ซะบ้าง ไม่ทันวะ เอานกก่อนแล้วกัน อ่ะนกเข้าไปแล้ว ตลกมาก skill ยังไม่เสร็จเลย แบบลืมเปลี่ยนชื่อ โปเกมอน skill name DragonIte <laughs> น้องคือมุนิริวไม่ใช่หรอ ชอบนะ skill เลยชอบมากเลย นี่แน่ ร่างแรกก็จะมีแต่น้ำนะฮะ ชิบหายแล้วทุกคน ดีนะใส่ Focus Band มานะครับ มา ผมมีเลือด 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 มาเลย มาสิเพื่อนผมมาแล้วด้วย มาดิ มาสิ มาดิ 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 ไม้กาจริงๆ มา2 รุม 1ในป้อมเหรอ ฮะ อุ้ยเอาอะไรดีอะ เอาอะไรดี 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 ผมขอนี้แล้วกันนะ มันยังไม่มีชื่อเลย <laughs> ตอนนี้ ชุดก่อน ชุดก่อน โอ้โห Dragon Dance แหละ นี่ Dragon Dance นะครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว เอ้ย กดผิดอีก โอ้โห Dragon Dance จำไม่ผิดน่าจะเป็น Dragon Dance นะ โอ้โห โหด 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 เขาอัดเราอย่างเดียวเลย ไอ้เพื่อนมาช่วยแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้ว ลมหายใจมังกรไปดี เอ้ย นกมันถึกจังวะ แต่ตัวเราก็ถึกใช่ย่อยนะ เพราะเราเอาออกของสายถึกมาด้วยไง เริ่มมีแล้ว ถ้าสแต็กอันนี้ อุ้ย ไม่โดน หูเซ็งอ่ะ ไม่โดนเฉยเลย นี่อ่ะ ถ้าโดนอ่ะจะสตันเห็นไหม นกมาอีกแล้วเหรอ พอเฮ้อะ เจ็บแล้ว เล่นกันโคตรเหนื่อยเลย จริง นะครับ พ่นมาก่อน พ่นมาก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวมันเก็บ นี่โดนแน่ สตัน ปาม ลมหายใจมังกร พาม ซัน Dragon Dance ปุ๊บ จุ๊บ โอ้โห ไม่ทันว่ะ สวยแล้ว สวยแล้ว เดี๋ยวก่อน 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 ลมหายใจมังกร ฮ่า ชื่อเท่ไหม ลมหายใจมังกร เดี๋ยวรอดู ulti ก่อนแต่บอกเลยว่าถึกมาก เป็นตัวที่แบบถึกมากเมื่อกี้เห็นไหม 2-3 คนนี่แล้วออกของงี้นะโอ้โหสบาย โอ้โหมีคนออกว่ะเฮ้ยทำไมทำงี้วะ ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวฝั่งตรงข้าม เป็นใครริ้วเหรอหรือว่าฝั่งตรงข้ามมันฟาร์มวะ หรือว่าเขาคิวฝั่งเราเยอะ ก็ไม่นะ สงสัยฝั่งตรงข้ามฟาร์มนะฮะ เพราะมันได้เวลไวมาก หรือว่าเราไม่ค่อยได้เก็บ เวล ก็ดูดิโอ้โห เอาผมซะ จุกเลย ขอเก็บเวลหน่อยนะครับ เอาอะไรดี laser beam เลยนะ โดนจัดหนักจัดเต็ม อ้าม แรงจัด แรงจัดเลย พาม มา เอามา พาโอ้โหนก มันโกรธอะไรผมหรือเปล่า เห็นหน้าผมคือแบบ หุยเจ็บหนัก เจ็บหนักบอกเลย คือแบบเอาไวรัสได้แหละพาม ว่าแต่เมื่อไหร่ผมจะได้อันติครับตัวที ไปทุกคนไป โอ้โหอยู่กันเต็มโอ้โหแล้วโดนหลายคนด้วยเหรอ ตายมันตายแน่โอ้โห อยู่กับน้องลิซาตอนแล้วแบบ เหลือ4 คนแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยบอกเลยอะตายแน่ โอ้ดูดิ บอกเลย อันตีไป เลย โอ้โห ตายผมเนี่ยตาย อุ้ยไม่ตายด้วยเกือบตาย เกือบรอดแล้วนะเกือบรอดแล้ว ดูดิอันติเพิ่งใช้ไปเห็นป่ะ 90% อีกแล้ว โกงชิบหาย แนะนำนะฮะให้ใช้อันติใกล้ๆนะครับผม ได้รีคูลดาวน์โคตรเร็วนะครับ เนี่ยดูดิ ไม่อะไรเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยเห็นว่าใช้ถ้าใช้ไกลนิดนึงมันก็ลด กลายเป็น กา 95% เอ้ย 50% ประมาณ แล้วคือใช้ skill นี้ skill เดียวก็เถื่อนแล้วอะเนี่ยดูนะ โอ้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  อย่าทำเพื่อนผม อุ้ย เจ็บครับ โอ้โหเจ็บจริง สุดยอดเลยเพื่อน โหดมากอะ ulti จะใช้ได้อีกแล้วเดเวอร์ น่าเอามาฟาร์มมากเลยนะฮะ มาแล้วจ้า เดี๋ยวแรงมากแรงมาก เนี่ยแล้วโดนหมดเลยนะไม่ว่าจะแบบ ปาม ดูดิ แค่แบบใช้แค่แบบ 20% นะครับ <laughs> มายิงเมล็ด ปั๊บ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  นี่ขนาดเราฟาร์มช้านะตอนนี้ เฮ้ย โอ้โหไม่รอดแน่นก มันต้องโดนผม นี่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 ตันไปว้าว โอ้โห เอาตัวรอดอีกเว้ย รอดไหม เรียบร้อย ความ เดี๋ยวผมก็ใช้อันติดได้อีกแล้วโคตรเร็ว อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว ความ เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยเลย ทำอะไรกันวะ <laughs> เอาไม่อยู่อ่ะเอาไม่อยู่ คือฝั่งนั้นเขาก็มีใครเร็วไงเราก็เลยแบบ เอาไม่อยู่เนี่ยแต่เนี่ยอันติใช้ได้อีกแล้วเห็นปะ อุ้ย ใส่ buddy barrier นะคุ้มนะทุกคนนะ แล้วก็เพิ่มได้อีกอย่าง นะฮะแต่อยู่ที่ว่าเราจะเล่นสายไหนแหละตอนนี้ นี่ครับ เฮ้ยตรงกลาง อุ้ยลืมไปว่ามันลาดได้ ลืมมาก มาไปเร็วมา เจอกันหน่อยครับ อู้มันบินหนีไปเลยเว้ย โอ้โหนี่ก็มาก็แรงอยู่นะ โอ้โหแรงเกิน แล้วเจอมังกร2ตัวไปสิ โอ้ยเอาเรื่องอ่ะต้องซื้อนะไม่ซื้อไม่ได้ ใครไม่ซื้อคืองานหยาบมาก ของดี แต่เล่นตาแรกมันก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ สงสารเลยอะสงสารทีมนะครับอ๋อแต่ทีมเราออกด้วยแหละทีมเราออกด้วยอะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็ถือว่าปลื้มนะเป็นปลื้มนะฮะชอบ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  นะครับผม นะครับไม่ซื้อฮะ นี่ก็ลองตาแรกนะแล้วก็ skill อาจจะไม่ใช่ตามนี้นะอาจจะอีก step หนึ่งอาจจะเจ๋งกว่านะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ